วันนี้นิทานของเราก่อนนอนนะครับมาฟังเรื่องของสิริจุฑามณิชาดกนะ อันนี้ผมเรียงตามลำดับใน ปัญญาสชาดกมาเลยนะ สิริจุฑามณิชาดกเนี่ยเป็นเรื่องที่เจ็ดในหนังสือปัญญาสชาดกนะ แล้วเป็นเรื่องที่บังเอิญบังเอิญพูดเรื่องทานบารมีของพระศาสดา สมัยยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่พอดีนะฮะ เรื่องเขาเริ่มต้นบอกว่าเมื่อตอนที่ประทับพระพระพุทธเจ้านะประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันนะ ก็ มีภิกษุทั้งหลายเนี่ยประชุมกันในโรงธรรมสภา แล้วก็บอกว่า คุยกันนะบอกว่าพระบรมครูของของเราเนี่ยไม่อิ่มไปด้วยทานเลยนะ เมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์ไม่อิ่มไปด้วยทานหมายถึงว่า ยัง ทำทานอยู่ เป็นนิดนะนะ เมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั้นพระองค์บำเพ็ญชีวิตทานอย่างอุกฤษนะ คือให้ชีวิตตัวเองเป็นทานเนี่ยอย่างอุกฤษก็คืออย่างเข้มข้นนะครับ ครั้นได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ทรงประทานอริยมรรคอริยผลอันนี้ก็เป็นธรรมทานเห็นไหมนะ บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยทำ ทำทานมาเนี่ยตั้งแต่สมัยยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่จนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังทำทานต่อด้วยการประทานอริยมรรคอริยผลแก่เวไนยชนทั่วไปด้วยพระกรุณานะ พระพุทธองค์ก็เสด็จมาพอทราบว่าบรรดาภิกษุทั้งหลายเนี่ยชุมนุมคุยกันด้วยเรื่องอะไร ก็เลย ทรงตรัสนะครับบอกว่า ตถาคตจะ ไม่ใช่ว่าจะยินดีในการทำทานแค่ในชาตินี้ก็หาไม่ได้นะ ในกาลปางก่อนตถาคตเมื่อตอนยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ได้เคยฟันร่างกาย ผ่าครึ่งนะผ่าครึ่งร่างกายเป็นทานแก่ยาจกผู้มาขอนะ แล้วก็ทรงนำอดีตนิทานมาอ้างดังปรากฏต่อไปนี้นะครับบอกว่าอตีเตพาราณสิมหิ สิริจุธามณีนามราชารัชชังกาเรสินะ เอาภาษาไทยนะฮะบอกว่า ในอดีตการที่ล่วงมาแล้วแต่หนหลังยังมีพระราชานามว่าสิริจุธามณี ทรงดำรงราชสมบัติในเมืองพาราณสีนะ อัครมเหสีทรงพระนามว่าพระนาง ปทุมมาวดี อ่าแล้วก็พระองค์เนี่ยมีพระราชโอรส มีพระนามว่าจันทกุมารนะครับนะ <coughs> พระเจ้าสิริจุฑามณีเนี่ยทรงเป็นกษัตริย์ที่เสวยราชสมบัติด้วยความชอบธรรมนะ มีทศพิธราชธรรมนะก็ได้โปรดให้สร้างโรงทานขึ้นหกแห่งคือในประตูเมืองสี่ทิศ ทิศละหนึ่งแห่งนะครับแล้วก็ที่กลางเมือง คือส่วนมากแล้วพระราชวังเนี่ยก็จะอยู่กลางเมืองเนาะ ก็หน้าประตูพระราชวังก็จะมีโรงทานอีกแห่งหนึ่งนะครับ รวมเป็นห้าแล้วเนาะ อีกที่หนึ่งจะอยู่ไหนเนาะไม่แน่ใจ <laughs> มีหกแห่งก็แล้วกันนะเมืองนี้นะ ก็บำบำเพ็ญทานด้วยการบริจาคทรัพย์นะทำโรงทานเนี่ยวันละหกแสนทุกๆวัน ครั้นถึงเวลาเช้าพระเจ้าสิริจุฑามณีก็ทรงให้โอวาทแก่มหาชนมีอำมาตย์เป็นต้น ก็จะสอนให้ทำกุศลคือทานและศีลนะครับนะ ส่วนพระองค์นั้นน่ะเมื่อ ทรงสงนะคืออาบน้ำแล้วก็ทรงเครื่องเสด็จขึ้นหลังมงคลหัตถีอันนี้หมายถึงหลังช้างนะครับนะชื่อว่าบุญดริก มีหมู่แอะหมู่อำมาตย์แวดล้อมเป็นบริวารเสด็จไปยังทานศาลา ก็จะไปทรงแจกทานแก่ยาจกด้วยพระหัตถ์ตามสมควรนะ แล้วถ้ามีทาน เหลืออยู่นะครับก็จะส่งมอบให้หมู่อำมาตย์แจกต่อไปนะโดย ประการฉนี้เสมอมาทำอย่างนี้เรื่อยๆมาครับ อยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าสิริจุฑามณีเนี่ยตื่นบรรทมแต่เช้า ทรงประทับนั่งขึ้นมาแล้วก็รำพึงขึ้นนะบอกว่า ทานทั้งหลายเนี่ยเราก็ทำมาเยอะแล้วนะ อยากจะอัปเกรดทานของเองนะ อยากจะให้ อัจฉติกทานนะอัจฉติกทานเนี่ยหมายถึงว่าเป็นทานภายในหมายว่าเอาบริจาค สิ่งที่อยู่ภายในร่างกายเราเนี่ยนะ ดวงตาตับไตไส้พุงเลือดเนื้ออะไรเงี้ยนะครับนะ เลยตั้งใจว่าหากมียาจกคนใดมาขอจักษุคือดวงตาศีรษะหัวนะ และหัวใจก็ดีหรือจะขอเนื้อและเลือด หรือสรีระครึ่งหนึ่งหรือของ ของเราทั้งหมดเลยเนี่ยนะเราก็จะเชือดและปลิดปลดออกให้แก่ยาจกผู้นั้นไปทำให้เป็นปัจจัยแก่สัพพัญญุตญาณนะครับ <coughs> สัพพัญญุตญาณก็คือญาณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ คนจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ต้องมีสัพพัญญุตญาณนะครับนะ อพอตั้งใจอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยก็เกิดความอัศจรรย์นะว่าแผ่นดินอันหนาได้ สองแสนสี่หมื่น โยชน์นั้นก็ครวญครางเสียงดังเลื่อนลั่นขึ้นมาอย่างเสียงช้างร้องดังนั้นนะครับ ขุนเขาสิเนรุก็น้อมยอดทอดลงมาเข้าหาเมืองพาราณสี อุปมาดังยอดหวายถูกไฟลนฉะนั้น สาครสมุทรก็ป่วนปั่นเป็นลูกคลื่น เทพยดาอินพรหมก็ระดมกันสาธุการเสียงสนั่นโกลาหลตั้งแต่พื้นปฐพีไปถึงพรหมโลกเป็นที่สุด ด้วยเหตุนั้นเองนะ ก็จะมีพระเถระนะท่านประพันธ์เป็นคาถาเอาไว้นะเป็นบาลีนะอันนี้ผมข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าความหมายอันเดียวกับที่บันดาลเอ้ยที่อธิบายมาเมื่อกี้นะอธิบายเรื่องว่าเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยนะครับใจความเดียวกัน คราวนั้นเองครับพิภพของท้าวสักกะเทวราชนะครับ ท้าวสักกะเทวราชหรือว่าพระอินทร์ที่เราคุ้นเคยในชื่อว่าพระอินทร์นั่นแหละ ก็มีอาการร้อนรนขึ้นทันที ท้าวโกสีเป็นชื่อหนึ่งของพระอินทร์นะครับ จึงใคร่ครวญดูว่าใครหนอนะเป็นมนุษย์หรือเทวดาผู้ปฏิบัติชอบในบิดามารดาหรือประพฤติมั่นในพรหมจรรย์ มาทำให้เราหวั่นไหว บนที่นั่งดังนี้นะครับนะ ท้าวโกสีเนี่ยทรงใช้ตาทิพย์มองดูแล้วก็ทรงทราบ ว่า ทรงทราบไม่ใช่ทราบธรรมดานะด้วยพระหฤทัยผ่องแผ้วนะใจก็ยินดีเบิกบานนะบอกว่าพระเจ้าสิริจุฑามณีซึ่งเป็นหน่อเนื้อพระพุทธเจ้าในภายภาคหน้า ก็หมายถึงว่าเป็นพระโพธิสัตว์นะครับหน่อเนื้อพระพุทธเจ้าเนาะ เราควรจะไปเพิ่มทานบารมีให้พระองค์ได้ ตรัสรู้โดยเร็วดังนี้นะครับ ท้าวโกสีจึงเสด็จมายังเมืองพาราณสีแล้วทรงแปลงกายเนรมิตรูปกายให้เป็นพราหมณ์ซึ่งมีร่างกายแค่ครึ่งซีกอยู่นะครับนะ ไม่รู้ทำได้ยังไงนะอยู่ครึ่งซีกนะ เป็นพระอินทร์คงทำได้หรอกเนาะนะ แล้วก็ไปยืนอยู่หน้าพระลาน ยกมือประสานแล้วร้องถวายชัยมงคลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้าขอฝ่าพระบาทจงชนะเถิดพระเจ้าข้า พระเจ้าสิริจุฑามณีฟัง พราหมณ์ซึ่งเป็นพระอินทร์แปลงกายมานะครับถวายชัยมงคล จึงเสด็จออกประทับข้างหน้าปราสาท ทอดพระเนตรเห็นอินทรพราหมณ์นะก็คือพราหมณ์ที่เป็นพระอินทร์แปลงกายมามีร่างกายอยู่ครึ่งเดียวนะจึงเสด็จลงตรงเข้าไปใกล้ๆแล้วด้วยความเมตตาสงสารนะก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้นะครับจึง ตรัส ถามอินทรพราหมณ์นั้นว่า อัฏฐตวังเกนะวันเนนะนะเกนะวาปนะเหตุนา อนุปอนุปตุโตสิเม รัตถัง ตังเมอัคคาหิปุจฉิโตนะบอกว่าเราขอถามท่านท่านมาถึงบ้านเมืองเราด้วยเรื่องราวและเหตุผลเช่นไรนะ เราถามท่านท่านจงบอกเรื่องราวนั้นให้เราทราบณกาลบัดนี้เถิดนะ ท้าวโกสีผู้แปลงกายเป็นพราหมณ์มาก็แกล้งทำร่างกายให้สั่นงันงกนะ ยกมือขึ้นอภิวันก็คือ คือเนี่ยถวายบังคมเนี่ยนะ แล้วก็กราบทูลบอกว่า ยะถาวาริวะโหปุโรสัพพการังนคียตินะเอวันตังยาจิตาคันยาจิตาคันชิงนะ อา อัตถสรีรังเมเทหิยาจิโตนะ ความหมายแปลว่าห้วงมหานาทีอันเปี่ยมด้วยวารี มิได้ รู้ขาด ฉันใดนะก็คือจะเปี่ยมน้ำน้ำมันยังเต็มอยู่อย่างนั้นนะตลอดนะ น้ำพระหฤทัยของพระองค์ก็เต็มอยู่ด้วยบริจาคทานมีอาการฉันนั้นนะ ข้าพระบาทมุ่งมาดมาครั้งนี้จะขอรับพระราชทานพระกายของพระองค์สักซีกหนึ่ง ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาพระราชทานให้เถิดพระเจ้าข้า พระเจ้าสิริจุฑามณีก็มีใจยินดีครับราวกับว่าจะได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันรุ่งเช้านะ หรือราวกับว่ายาจกคนจนนั้นแบมือออกขอทรัพย์แล้วมีผู้นับเงินพันหนึ่งส่งให้ทันทีก็ดีใจฉันนั้นนะครับนะเมื่อพระองค์จะยังชาวพระนครให้บรรลือลั่นจึงตรัส เป็นพระคาถานะผมข้ามบาลีไปเลยนะครับบอกว่า แน่ท่านพราหมณ์ท่านขอสิ่งใดกับเราเราจะให้สิ่งนั้นแก่ท่านไม่ท้อถอย เรามิได้ปิดบังไว้ซึ่งสิ่งของที่มีอยู่เลยนะ แน่พราหมณ์เอ๋ยใจของเรานี้ยินดีในการให้เป็นเบื้องหน้านะครับ แล้วก็พระองค์ก็ตรัสต่อไปนะบอกว่า แน่ ท่านพราหมณ์นะท่านจงคอยท่าเราอยู่ณที่นี้ก่อน จากนั้นจึงเสด็จขึ้นบนปราสาท ให้มหาชนมีอมาตย์เป็นต้นนะคอย มาประชุมพร้อมกัน แล้วก็ให้เชิญนางปทุมาวดีราชเทวีกับพระจันทกุมารพระโอรสทรงเข้าเฝ้านะครับ ทรงกุมจุมพิษกอดรัดแล้วก็ตรัสว่า ดูก่อนปิยบุตรยอดรักของพระบิดา นะ พ่อจงอย่าได้ประมาทจงอุตส่าห์ให้ทานรักษาศีล บิดาจะบำเพ็ญอัจฉติกทานในวันนี้แล้วเชิญพระราชโอรสขึ้นประทับเหนือรัตนบัลลังก์ ทรงหลั่งน้ำด้วยพระเต้าทองคำทำพระราชพิธีอภิเษกแล้วก็มอบราชสมบัติให้พระราชโอรสจันทกุมารในกาลครั้งนั้นนะครับ เมื่อพระโพธิสัตว์นั้นมอบราชสมบัติให้ราชโอรสเสร็จแล้วจึงเสด็จไปยังสำนักของอินทรพราหมณ์ ทอดพระเนตรเห็นอากาศแล้วก็ประกาศสัจวาจาบอกว่าข้าแต่เทพยดา ทั้งหลายผู้เจริญ ขอเชิญหมู่เทพยดาจงมาพร้อมกันฟังคำข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าจะบริจาคชีวิตให้เป็นทานโดยความประสงค์ แก่พระโพธิญาณเท่านั้นแล้วก็ทรงอธิษฐานนะครับบอกว่าธรรมเนียมของพระมหาโพธิสัตว์แต่ปางก่อนนั้นย่อม ถึงพระสัพพัญญุตญาณด้วยเบญจมหาบริจาคโดยเที่ยงแท้นะครับนะอันนี้ ด้วยความสัตย์จริงอันนี้แหละขอให้มีเลื่อยตกลงมาณบัดนี้นะครับ ในครั้งนั้นเองครับ ด้วยกำลังอธิษฐานบารมีของพระโพธิสัตว์ก็มียักษ์สองตนรูปร่างน่ากลัวมีเขี้ยวใหญ่ฟันยาวเป็นสีแดง ในตาแดงขนคิ้วและผมหนวดก็แดงนะครับ ถือเลื่อยอันคมกล้าแหวกแผ่นดินผุดขึ้นมายืนอยู่ตรงหน้าพระที่นั่งพวกมนุษย์ทั้งหลาย เห็นมหายักษ์สองตนนั้นก็ตกใจกลัวจนตัวสั่นพากันหนีไปไกลนะครับนะพระราชาสิริจุฑามณีทอดพระเนตร มหายักษ์แล้วตรัสว่าดีแล้วท่านมหายักษ์นะท่านจงอนุโมทนาอัจฉติกทานของเราเราต้องการจะให้ร่างกายของเราซีกหนึ่งแก่พราหมณ์เฒ่า ท่านจงกรุณาแก่เราช่วยเลื่อยร่างกายเราตั้งแต่ศีรษะถึงฝ่าบะถึง บาทานะครับฝ่าเท้าเนี่ยนะ พาออกให้เป็นสองส่วน แล้วเราจะให้แก่พราหมณ์ส่วนหนึ่งเหลือจากนั้นท่านจงกินเถิดนะครับนะ มหายักษ์ทั้งสองนั้นรับพระราชบัญชาว่าสาธุนะแล้วเข้าไปยืนอยู่ใกล้ๆพระโพธิสัตว์ ทรงจับเลื่อย ลูบลูบดูนะครับนะเมื่อจะประกาศให้หมู่เทพพยดาทราบจึงทอดพระเนตรอากาศแล้วก็มองตรัสไปนะบอกว่าข้าแต่เทพพยดาเจ้าทั้งหลายผู้เจริญข้าพเจ้าได้บริจาคตัวให้เป็นทานในครั้งนี้จะปรารถนาสมบัติมนุษย์เอ่อคือที่บริจาคตัวเองเป็นทานเนี่ยไม่ได้หวัง มนุษยสมบัติมนุษย์สมบัตินะคือแบบว่าไม่ได้อยากเป็นใหญ่ในโลกอยากร่ำรวย เป็นแบบพระบรมจักรพรรดิหรือว่าเป็นพระอินทร์พระพรหมอะไรก็หาไม่นะฮะ และจะปรารถนาปัจเจกพุทธสมบัติและสาวกสมบัติก็หาบ่มิได้นะ คือเราก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเรื่องจะเป็นพระปัจเจกจะเป็นอะไรเงี้ยนะไม่ได้คาดหวังอะไรขอให้เป็นปัจจัยแก่พระสัพพัญญุตญาณสิ่งเดียวเท่านั้นนะครับ เมื่อสำเร็จพระสัพพัญญุตญาณแล้วก็จะช่วยปลดเปลื้องสัตว์โลกให้พ้นจากสังสารทุกข์ได้ด้วยประการฉะนี้นะครับ คราวนั้นหมู่เทพพยดาทั้งหลายก็เอิกกระเริกเป็นที่โกลาหลครับ มหาชนมีอมาตย์เป็นต้นพากันมาชุมนุมอยู่เกลื่อนกลน เอามือทุบอกสยายผมส่งเสียงหวีด กรีดกราดประหนึ่งว่าจะขาดใจ มหายักษ์ก็ผ่าพระเศียรพระโพธิสัตว์ด้วยคมเลื่อยดูน่าเวทนานะครับ ฝ่ายพระนางปทุมาวดีและพระราชจันทกุมารราชโอรส ทรงพระกำสดโศกาตรงเข้ากอดพระบาทไว้ แล้วก็กันแสงร่ำไห้ด้วยประการต่างๆเมื่อคมเลื่อยยังถึงพระนราชนะครับหน้าผากนะครับหน้าผาก พระโลหิตก็ไหลสาดออกมาหน้าสะดุ้งหวาดเสียวใจ ในการละครั้งนั้นเนี่ยเทพยดาทั้งหลายซึ่งชุมนุมกันอยู่นั้นก็ โบกธงอยู่ไสวนะครับนะเสียงเทพมโหระทึกดังกึกก้องสนั่นไปนะ ฝนดอกไม้ก็ตกลงมาเกลื่อนกลาดครับสายฟ้าบนอากาศก็แลบอยู่ไปมา มีหมู่เทพพยดาทำ ทำบูชาด้วยสักการะมีประทีป ทวบเอ่อไม่ใช่ทวบธูปและดอกไม้เป็นต้นนะครับนะ ทีนี้พอ บอกให้ยักษ์เนาะผ่านะยักษ์ก็เอาคมเลื่อยมาแล้วก็ผ่านนะผ่าเอ่อหน้าลาดนี่คือหน้าผากนะมาจนถึงปากแล้ว พระโพธิสัตว์ยังตรัสสอนมหาชนเลยนะบอกว่า อย่าได้พากันโศกเศร้าร่ำไรเลยนะเมื่อคมเลื่อยล่วงถึงพระศอคือผ่าจากข้างบนหน้าผากลงมานะตอนนี้ลงมาที่คอละทุกขเวทนามีกำลังกล้าขึ้นมากนะครับแต่พระองค์หาได้กอดกอดกลั้นไว้อย่าง ยังตรัสสรรเสริญคุณพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เมื่อคมเลื่อยล่วงไปใกล้ๆหัวใจพระองค์ก็ได้บอกกับ มหายักษ์นะครับบอกว่าช่วยตัดให้ก็ดีนะ มหายักษ์ก็เลยเลื่อน เลื่อยนะครับให้เลี่ยงหัวใจออกไปแต่ว่าที่เหลือก็กลับสู่แนวทางเดิมปกติ เลยไปถึงพระอุดรนะ ตลอดไปจนเบื้องต่ำทำให้เป็น สองซีกสองส่วน ควรน่าจะพิศวงพระองค์จะได้สิ้นพระชนก็หาไม่นะครับนะ ในคราวนั้นเองพระนางปทุมวดีราชเทวีกับพระโอรส และพวกอมาตย์ราชเสวกทั้งหลาย ล้มสลบลงณปัตภีของพระเจ้าสิริจุฑามณี นะ พระพระพระราชาเลยประทาน ตรัสประทานสรีระซีกหนึ่งแก่อินทรพราหมณ์นะครับแล้วรีบ คือคือตอนนั้นเนี่ยผ่าออกมาเป็นสองสองส่วนแล้วใช่ไหมแต่ยังไม่ตายนะครับไม่ตาย แต่บางคนก็พากันล้มสลบกันไปหมดเนาะ มีพระเจ้าสิริจุฑามณีเนี่ยประทานสรีระที่ผ่าครึ่งเนี่ยซีกหนึ่งให้แก่อินทรพราหมณ์นะอินทรพราหมณ์รับมาเอามาแล้วก็ประกบเข้ากับร่างกายของตน แล้วก็เทวดาก็พากันทำสาธุการขึ้นอีกหนหนึ่งโดยในดังกล่าวมาแต่เบื้องต้นนะครับนะ คราวนั้นท้าวสักกะเทวราชได้ทำสกลกายของพระโพธิสัตว์ให้ติดสนิทคืนเหมือนอย่างเก่า พระโพธิสัตว์เจ้าทรงอุฏฐาการประทับนั่งพระมังสังงามดุจรูปหล่อด้วยทองคำนะ ก็ผิวพรรณนะนะมังสังคือเนื้อนะครับเนื้อ ท้าวสักกะเทวราชทรงทราบว่าพระมหาโพธิสัตว์ มีอัธยาศัยอันผ่องแผ้วนะครับจึงกล่าวสรรเสริญพระมหาโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่มหาราชพระองค์ทรงบำเพ็ญทานครั้งนี้พร้อมด้วยเจตนาสามคือเริ่มจะให้ คือเมื่อเริ่มจะให้นะครับนะและเมื่อให้อยู่แล้วและให้แล้ว มีน้ำพระหฤทัยมีจิตใจผ่องแผ้วขอพระองค์ทรงอิ่มด้วยทานเพียงนี้เถิดพระเจ้าข้านะทานเพียงนี้หมายถึงว่าทานรายการเหล่านี้นะ พระเทวราชคือพระอินทร์ก็สาธุการแก่พระมหาโพธิสัตว์แล้วก็ลากลับไปยังไพชยนต์พิมานด้วยประการฉนี้นะครับนะ ในลำดับนั้นท้าวสามนตราชมี อำมาตย์เป็นต้นนะครับนะเหล่ามหาชนมีคหบดีเป็น เป็น ส่วนหนึ่งนะครับที่ที่เขายกตัวอย่างมา แล้วก็ได้ฟื้นสติขึ้นมาเป็นปกติแล้วพร้อมกันทำสาธุการเป็นโกลาหล อ่า อ่าแล้วหน่อพระทศพลเนี่ยก็คือว่าพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับนะ หน่อพระพุทธหน่อพระทศพลหน่อนี่หมายถึงว่ายังไม่ได้โตใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน่อพระทศพลก็คือพระโพธิสัตว์ก่อนจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะ พระโพธิสัตว์เนี่ยได้ทรงบำเพ็ญทานแล้วเมื่อถึงคราววัยชราก็ออกไปบรรพชาถือเพศเป็นฤาษีอยู่ในไพร ทำบัญชาให้เกิดขึ้นมิได้เสื่อมนะ เมื่อพระชนมายุพระชนมายุแล้วหมายถึงว่าก็คือหมดอายุไขนะก็เสด็จไปยังพรหมโลกพิมานนะครับ พระพุทธองค์ทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายตถาคตจะได้ยินดีด้วยทานในกาลบัดนี้ บอกว่าตถาคตเนี่ยมิได้ยินดีในการ ทำทานเฉพาะใน ชาติปัจจุบันเท่านั้นนะ ในอดีตชาตินั้นตถาคตก็ได้บริจาคอัจฉติกทานมาแล้วนะคือทานที่มอบส่วนที่อยู่ภายในอะนะ อวัยวะต่างๆเลือดเนื้อเนี่ยนะ ดังนั้นพระองค์จึงประมวลชาดกว่าพระนางปทุมมาราช ปทุมมาวดีราชเทวีในคราวนั้น กลับชาติมาเกิดเป็นพระราหุลนะครับนะ บริษัททั้งหลายในครั้งนั้น ก็กลับชาติมาเป็นพุทธบริษัท พระเจ้าสิริจุฑามณีในคราวนั้นก็กลับชาติมาเป็นพระโลกัต โลกนาถ ตถาคตนะครับมีพุทธพจน์ให้จบลง ด้วยประการฉนี้นะครับนะ งั้นคืนนี้ก็ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ วันนี้เราจบเรื่องนี้แล้วนะพรุ่งนี้ก็มาขึ้นต้นเรื่องใหม่กันนะครับนะ ขอบคุณที่ ร่วมกันติดตามร่วมร่วมกันไลค์ร่วมกันเชียร์ ร่วมกันส่งดาวมารวมไปถึงร่วมสมัครเป็นสมาชิกเพจธนาคารความสุขนะครับ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้โชคดีอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระสวดมนต์จะเดินจงกรมนั่งสมาธินั้นก็แล้วแต่ศรัทธาความสามารถแต่ละคนนะ วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านอย่าลืมไหว้พระรักษาศีลห้าให้ดีนะครับสวัสดีครับ